ดีครับ เอฟ ซี บ่าวโดมทุกทุกท่าน อันบ่าวโดมสิพามาชมคลิปนี้ครับ อันชาวบ้านพากันใส่บาตรอันตักบาตรอาหารแห้งอาจารย์วัดบันเสนครับ บวชภาคฤดูร้อน อันพระเณรบวชภาคฤดูร้อนครับ วัดบันเสนครับ
ไปกลับมาอยู่ดอกลูกเออมันบ่ได้มีซอยซอกแซก
อ้อมไปหนีอ้อมอ้อมไปหนีกันไปหนีกันบ่โดนดอก บาตรข้าวสารอาหารแห้งครับ สามเณรบวชภาคฤดูร้อน พี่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 มาพี่ก็ได้มาพี่ก่อนเอา
คนขับรถไปท้ายออกโทรศัพท์ได้บ่ครับ
แล้วล่ะได้ขนมหลายแล้วบ่
หลายแล้วล่ะพี่
คนนั่งหนาก็บ่มีเว้ยพอได้บ้านนั่งจับไปนั่ง
คืออ้วน
ทำกันน่ะนะ <laughs> เบิ่งเสือแหล่แฮงแต่กัดแต่แขวตัว
เป็นหยัง
บ่ฮู้เพิ่นแล้ว
โอ้ยธรรมดาแล้วเสียมันตายค่าเจ้าของได้จังไหนคนเรามีบ่มีความคิดไม่ยุ่นซ้ำนั่นที่สมองแม่นอยู่ว่าตัวว่า
แม่นแม่น
ถ้าใหญ่บ่เป็นมันก็ชีวิตก็จมปักอยู่กับสิ่งนั่นแหละ
แม่นแม่น
คนมันผ่านได้เด้เนาะผ่านบ่ได้ก็สั่นอยู่นั่นนั่นเองเคยทุกข์อยู่ตัวบ่เขาบ่เห็นมันพาเขาหนีอย่างเว้ย
เออแม่นนี่ดอกเฮ้ย
เฮ็ดตัวว่าจังได
แม่น
สิไปสิบ่อันนี้ก็อันนี้คนมันพาหิวก็หิวก็ฟันมันละพาหิว
เวลา เวลา มีเงินกับเมาเราเนี่ยคืออย่างเดียวเว้ยตะกี้เนาะว้า
เออแม่นแต่เดี๋ยวนี้ซื้อมันก็บ่คือเองว่าบ่
อืม บ่
แต่กี้ว่าแต่หิวเราเขานี่มันสมบ่โลด
ถอนนู่นว่ะ
เออเบ้าใส่นี่มัน
<laughs>
ญคิดธรรมวัตถุคิดธรรมวัตถุ
เดี๋ยวนี้บ่ บ่สนใจวันใดเลยเดี๋ยวนี้
คิดธรรมวัตถุคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วใส่ขอจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จทุกผู้ทุกคนทุกประการเทอญ
ครับ ญาติโยมรอใส่บาตร อีก มุมหนึ่งหน้าบ้าน
ถ่ายกูในเด้อจำหลัด
ถ่ายกูในเด้อจำหลัด
มาแล้วมาแล้วนะเออนั่นน่ะดีครับ
บ้านเฮานี่สามเทื่อเด้เพราะว่าหมู่บ้านเฮาสาม
หมู่เฮากับสามหมู่หมู่บ้านแล้วก็บ้านละคนคือเก่าโอ้บ้านลาผู้ใหญ่คือเก่า สามผู้ใหญ่
บ่เป็นหยังอยู่พุ่นยัง เหลือบักหลายหนึ่ง
บ่เจ้านับ
บ่ได้ใช้องค์สุดท้ายก็มีอยู่เที่ยวอยู่ เพราะว่ามันบ่พอเด้เนาะ
บ่เจ้าต้องนับว่ามีจักองค์
ประมาณห้าสิบคือเพิ่นว่าอยู่ดอก แม่น ประมาณเท่าใดครับห้าสิบถึงบ่
ห้าสิบแต่คิดแต่ตำนี้แต่กินห้าสิบสองชั่วโมง
นี่นี่แหมรวมหมดนี่ก็ประมาณห้าสิบเพิ่นว่า
ประมาณห้าสิบนี่
ห้าสิบ
ป่วยก็มีเขาหาหมอ
แต่ว่าก็สิหลายกว่านั้นอยู่ แต่ว่ามาที่มานี่ก็ห้าสิบ
เอาแล้วเพิ่น สอบเพิ่นนะ
ห้าสิบองค์ ห้าสิบองค์ห้าสิบองค์
จังหวัดโตพิงล้วนแห่งอ่างเงินคำทำนาส่วนในบางมีกันดีล้น
เต็มแล้วเอาไปแน่ เต็มแล้ว
สาธุขออนุโมทนานำนี้ขอให้แก่ทุกผู้ทุกคน ขอจงประสิทธิ์พรสวัสดีเจริญสีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญวันเสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชไข้ประสงค์สันกุศลใดจงสมประสงค์ทุกท่านทุกคนทุกประการเออ
มันถึงเวลา ทำงานอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ผสมไหมนะเที่ยง
นี่บ่แม่นลูกเน่นบ้านของเราบ่ โอ้ย
จ้ามีแต่ตะปอแต่แปะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกเน่นเว้าดีเว้ย หลานพ่อใหญ่นิดเพิ่นว่า
เทเลย อ้าวนี่ เต็มเลย อืม
แน่บ่ได้ละแย่งกันบัด
หลายโหเลย หลายโหเลยโยน
เอาตั้งขึ้นตั้งขึ้น
เป็นเดินเกิน มันแบกกันนักเดินใจเต็มเลย
อืม บ่เป็นหยังหรอกเด้อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโดมสีเกดด้วยนะครับเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม ให้ลำด้วยทุกๆคนครับแล้วก็นาชมคลิปใหม่ครับผม